สิมาเจรจาเว้าต่อหมู่เขาชาวบ้าน ตอนนี้บนไฟลานเกิดเหตุการณ์เรื่องใหญ่มันสิเป็นแนวใดเนาะท่านนายกออกมาเว้าสู่พี่น้องฟังเบิ่งก่อนดู
ลมพัดข้าวดอกหัวใจไอ้รอฟังข่าว คือทอดผู้สาวที่เคยเว้ากันปีก่อน ว่าสิคืนนา ทุกคราเมื่อยามจากก่อน แต่พอเจ้าจรฟ้าก่อนบ่เห็น คำแพ้
นายกท่านว่าในคำคืนนี้มอบหน้าที่ให้กับพระเอกเบกาล้วนเสียงอีสานสมบทบาททำการแสดงมวลหมูต่อนิทานครับ
บัดนี้ บัดนี้ อายอยากขอกล่าวย้ำทวนความจำจักหน่อยฝากผู้สาวสำหน่อยผู้หายจอยตั้งแต่นาน ตั้งแต่เข้าอยู่บ้านเว่าเข้าหวานก็บ่ายเบาย้ำหัวลมพัดเจ้ากลางห่วงเข่ากองสลอนน้ำแจหน้าปลาขอนปลาซิ่วซ้อนดินดองดองเอาสวิงคอยสอนมาหมกกอมอีตูนา จำหมกป่าสัญญาดองว้าวสองสิมันแก่นหักเป็นแฟนก็ใบเมื่อใดพร้อมจังแต่งกัน พอหลังจากเมื่อนั้นเขาก็ห่างน้ำกันไกลเหลือแต่สัญญาใจที่แซ่ในหัวใจ ซื่อบัดหลายเดือนหลายมือฟังเขาเลือน้องเป็นต่างสังคมเริ่มเปลี่ยนร่างใจเคยต่างกับเปลี่ยนตาม เติมความงามตามแฟชั่นตาบานแอวคิวคิวจมูกเสริมเติมแต่งคิวมือสิบนิ้วจ่อใส่แหวนนั่งเคียงเสียยิ้มเป็นในเก่งแวนติดพิมพ์ดำเคยสัญญาแสงคำเจ้าว่าจำมือ บนคุณค่า เก่าพาเที่ยวคาราโอเกะ ลืมเถียงนาเซที่เขาเคยเว้า ลมหนาวมาน้ำกอดน้ำปลาก่อนเพิ่นแสงนีออนบ่หำฮอนหาเขา อายนั่งเอาบนคันแทเนอกิวมองเห็นปลาเตียวดินเดวแดดเผา ดังสัญญาเดิน ข้าด้วยความเหงา พอถูกผู้สาวแฟนเก่าเพิ่นตัดรอนวอนสายลมทวงสัญญาปลาก่อนเพื่อแสงนีออนเป่ากับก่อนเด้อนางเพื่อแสงนีออนเป่ากับก่อนเด้อ นาง
ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนตายบ่เห็นอายมาบ้านนี้สิน้องก็ย่างตามหาเที่ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังแพ้น้ำละแอนรอรอถ้าบ่อยากเห็นปักมาพออายมารอไปน้อ อยู่ข้างเดินเดือ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ไปมาเจออยู่ข้าง
อะไรดึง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 
ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วเดี๋ยวเด้อไอ้แซวให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างใจดึงตกตะลึงน้องมาอินเตอร์สัญญาณนัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย ขอบคุณน้องเอด้วยนะคะ ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนตายบ่เห็นอายมาบ้านนี้สิน้องก็ย่างตามหาเที่ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแต่เด็กจนว่ายังแพ้น้ำละแอนรอรอถ้าบ่อยากเห็นปักมาพอ อายมารอไปน้ออยู่ข้างเดินเดือ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ไปมาเจออยู่ข้างเดิน
ดึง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 อะไรดึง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 
ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วเดี๋ยวเด้อไอ้แซวให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างใจดึงตกตะลึงน้องมาอินเตอร์สัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย
บ่มีอะไรกันแล้ว สิ้นแววเสียแล้วหัวใจของเรา ถ้ามองเมื่อเดินเตือนใจสะเทือนเมื่อเพื่อนมาให้ข่าว ว่าเธอกับเขา นึกซึ้งก็นึกถึงได้ เสียดายที่เคยพักดี ห้าหกปีที่ลงทุกใจกายใจ พอเขาเข้ามาคำสัญญาไม่มีค่าใดๆส่งพี่พ้นทางใจ ทำได้ง่ายได้นอ นา ใจเคยตั้งบัดเธองันหลังก็เลยห่างพังมุนใจเคยตั้งบัดเธองันหลังก็เลยห่างพังมุนเข้ามาหนุนมีบุญห่วมเจ้าลอยเขาอยู่นำอายผู้ซ้ำได้นำจองของหาทวงสัญญาบัดเข้ามามันกุม ตกหลุมรักนางเลยตั้งตารอแต่วันนี้หนอความรักที่โดนจอดยาง ความดีที่เคยสร้างมาบอกเขาเพียงใจพี่หมดความหมายเลยนะ พี่วิงวอนให้น้องคืนเคียงข้างโดดเจ้าผิดทางฟังรักนางสองเรา ใจรอเจ้าบัดเธอมีเขาก็เลยจอยเบิดคาใจรอเจ้าบัดเธอมีเขาก็เลยจอยเบิดคาพวงเข้ามาสายตาเบิ่งอายถึงเยยและเยาเขาผู้นั้นเมิดอยู่ทั้งดาวยามใจเฮาได้นั่งเงาซึมเซอ เฝ้าชะเง้อแต่เธอไม่หันมองมา มันไร้ราคา เสร็จแล้วผู้หมดความหมาย ได้เพชรลืมพลอยได้เงินร้อยเงินบาททิ้งไป รางวัลที่เธอมีให้คือใจที่แสนเย็นชา ก็มีอะไรกันแล้วสิ้นแววจะร้องให้เธอคืนมา ต้องยอมช้ำใจ ต้องหมดความหมายโดนหัวใจเธอฆ่า ถึงหนู อกยา มีค่าเพียงคำบรรยาย ความหมายที่เคยมีกับเจ้า ความหมายที่เคยมีกับเจ้า บัดนี้เขาเผาอายเป็นฝุ่นถือเขาตูนลืมคุณหักอายเหลือไว้แต่หักคมแท้เป็นลมเมื่อได้ฟังข่าวเธอกับเขาเหมือนเงาที่ไกลมีอะไรลึกเกินแยกออกที่ถูกหลอกให้เป็นคนนั้นเขามีอีหยังนอกกันแล้วเขามีอีหยังนอกกัน แล้ว
พักแอวสักก่อนเด้อฟังลำก่อน
เดือนเมษาฟ้าห้องปาม ไข่หน้าต่างประตูฝน ขี่ฟ้าไหลเวียนวน เม็ดฝนกำลังย่อย เสียงคนแซวคนปล่อยทยอยหาหมองส้นพึง พี่น้องมาทาเบิง เทิงนางลำทั้งกำขวากำซ้ายพากันย่ายสู่ปะลำนายกขอประกาศย้ำเจ้าหน้าที่หนีป่าเปิดศาลาไว้ไว้ผมห่วงหลายใจหอน หมู่นางลำนางฟ้อนหลบฝนก่อนไทยเฮา ฝนเศร้าแล้วจังมาแหง ตลอดซุ้มพ่อแม่ เบิ่งเอาแน่ลูกเต่า คนหลายบ้าน ย่านพัดลงเอ้ย เด้อน้อง นี่ เก็บของเก็บกองขอสลากันเด้อพี่น้องเฮาฝนตกแห้งแห้งพี่น้องโอ้ยตายตายตายบุญบังไฟปีนี้เป็นเลขสี่แล้วพ่อ
เป็นจังไหนเนี่ยเนาะตอนนี้ลูกหลานพอซ่อมเบิ่งนี่คือยังส่งยากไปหน้าแท้ แม่นเมื่อยบ่เดี๋ยวนี้ลูกหลานบอกพ่อกับแม่เบิ่งดู
โอ้ยพอครับพ่อเรื่องเมื่อยมันก็เมื่อยอยู่แล้วครับพอมันสิเฮ็ดจังได๋ได้สนะมันได้เข้ามาเฮ็ดแล้วเด้
เด้อลูกหลาน การเป็นคนของประชาชนน่ะมันยากแท้เด้อลูก
ครับแม่
อดเอาเด้อ
ครับ
แม่แล้วลูกหลานพ่อกับแม่นี่ห้ามจังไดจังใดกับบ่ฟังย้อนว่าอยากเป็นหลายนายกนะพูดว่าว่าพ่อกับแม่เนี่ยเบิดให้เบิดหน้าไปตัวใดทงแล้วลูกหลานเอ้ย
โอ้ยพอครับตั้งแต่ผมได้เข้ามาทำหน้าที่นะผมก็มีความสุขดีพ่อกับแม่บ่ต้องเป็นห่วงนะครับ
คันเบาจังสี่พ่อก็อุ่นใจลูกหลาน
ครับพ่อ
แต่ว่าฟังพ่อสิเบาสู่ฟังจากหน่อยเด้อลูกหลานเด้อ ลูกพ่อเอ้ย วงตะ กูลของเฮาคนนับถือเลือยองหอละครั้งหอกองพ่อสร้างไว้ไทยบ้านสา
อย่างไรแนวอยู่ได้
บูรณะวัดว่าสร้างศาลากูแก้ว เห็นแล้วก็ซื่นใจเดโน โอ้ยส่วนว่านางลูกไผ่ อย่าผิดปองของศีลซอยทำมาหากินอยู่สบายไพ่ซอย บัดหายามแรงคอย เวียครัวเฮือนให้แล่ลำ ให้จำคำปูเบา โตเจ้า อย่าลืนของ นี่น้อง
จ้าปูนางเข้าใจบ่สุอย่างแล้วล่ะไอ้ก็คือกันเด้อ
ยังอรชร
เอาข้าเจ้าบ่อยากให้อีพ่อกับอีแม่เป็นห่วงแต่ข่อยนี่ก็อดห่วงบ่ได้คือเก่านั่นล่ะแนวมีผัวเป็นฮอดนายกมือนี่แห่งมือบุญมืองานผู้สาวทั้งกรุงเทพกรุงไทยแห่งสีมาหลายเนาะล่ะเนาะ
เมียน
เออ
บ่แม่นมาสองรถบัสพุ่นบ่
นั่นแล้ว
เนาะ
หวงธรรมดาแล้วเนาะผัวกัน
เจ้ากสิยาออกหน้าออกตาไหลไทยบ้านไทยเมืองคนหูเราเป็นคุณนายนายกขนาด
เอา
ว่าจะอายเขาบอก
อายไผเดี๋ยวนี้แต่ออกหน้าออกตาปานนี้เจ้ายังบ่สนใจข่อยอยู่อันงานหลวงน่ะบ่ขาดงานหลาดก็เฮ็ดไม่เป็นหยัง
โอ้ไปทั่วทีทั่วแดน
อรชรเอ้ยการเป็นเมียนายกนี่ต้องใจทุนๆไว้ได้ลูกหลานเป็นยังไงก็อดทนเอาเด้อ สิงหากันยาตุลา อยู่ซอยงานอายเด้อลูกหลานแม่เฮ็ดงานจนเป็นไข้เป็นหวัดเบิดแล้ว
ครับแม่
เนี่ยลูกมีเรื่องสิปรึกษาอยู่ดิ
เอาเลยเอ้ยปรึกษาพ่อครับแม่
เอา
อีหยังอีกบาดนี้อรชรฮะ
แม่มือดีน่ะมีขบวนฟ้อนดิแข่งขบวนฟ้อนน้ำพร้อมดิรางวัลหนึ่งล้านดิ
หนึ่งล้านพ่อ
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
ไอ้ที่ลูกสาวผู้ใหญ่กับเขาประกวดด้วยกันได้แม่
เรื่องนั้นบ่ต้องยากพ่อกับเป็นพ่อกับแม่เป็นคณะกรรมการบักหลาน่ะอยู่ซอยอายเด้อลูกเด้อ
ได้ครับแม่
อย่าให้เสียชื่อลูกไผ่กำนันเด้อแม่เด้อ
พ่อกับแม่บ่ต้องเป็นห่วงนะครับเดี๋ยวผมผมสามคนสิซอยการซอยงานอายอย่างเต็มที่เลยครับ
ดีแล้วลูกหลานอยู่กับอายก่อนบักหลาคือกันเด้อ
ได้ครับพ่อ
เออเดี๋ยวพอกับแม่กับอรชรนี่ไปก่อน
ไปไป
เฝ้าน้ำกวนพอมาเด้อลูกหลานเด้อ
พอ ไปไปสู่ไปเบิ่งทางปุ่นเด้อเดี๋ยวอาจจะถ่ายอยู่นี่จะเข้า
ครับไอ้เฝ้าน้ำมาเด้อ
สิเบิ่งการเบิ่งงานอยู่นี่จะเข้าโอ้ยเนาะฝนก็จะเป็นตกแห้งตกบ่สวงบ่เศร้าจักเทียได้ดูนี่ โอ้ยเนาะสมกับบุญบังไฟอีหลีอ่ะ ตาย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 
แห้งตกแห้งลง
โอ้ยเนาะ
ผู้ใดมา ยืนเว้าอยู่นี่คือว่าเขาหงจังแบบ
เลื่อนวัดจืนเบิดอรด
เอ้า
ตายเป็นบวกอยู่บัดนี้
สวัสดีครับท่านนายก เป็นจังใดเนาะครับไอ้คือมายืนตากฝนจังสี่ไอ้คือว่าเขาห่มครับมันสิบ่สำบายเด้
ป้าดอายเลยว่ามันผู้ใด บัดใดแท้ แม่นพิธาลูกแม่บุญเพ่งบ่นี่
แม่นละครับไอ้
ป้าดผู้ดี
ผมเป็นประธานผาปานับว่าเป็นพลาเนาะอายเฮาได้พอกัน
แม่นละพิธา
ต่างคนต่างเติบใหญ่ก็ได้ไปต่อสู้ตามเส้นทางชีวิตของเจ้าของเนาะอายเนาะ
แม่นละพิธา ดีใจหลายไอ้พ่อน้อง ลูกของละอ่องสี ปานสตีน้อสาวจังแม่นขาวนอน้อง
จะข่าวอยู่ใส่ดอก
อ้ายท่านว่าทรงสายตาแนมจ้อง มองเธอสิเพ้อปวง โอ้นอดวงดอกสอนมาลำป้อนก่อนละน้อง
คนอีหยังมาปากหวานแท้
ว่าป่านเคยสิ้นเนาะ
แม่นอ้ายลืมสั้นบอ
ลืมหยังเนาะบัดนี้
ฝนตกบ่ทันเศร้า เฮามาไปหลบฝนอีกบ่โดนกะคงเอือน
จะเป็นนั่นเศร้า
อีกอันหนึ่งน้องสิน้ำหาเพื่อนถึงไทยเฮือนน้องกับแม่ หลงกันแต่เศร้าเศร้า ฝนเศร้าแล้วจังพบกัน เด้อพี่เด้อ
ปาดพิธา เฮานี่ก็บ่ได้พ้อกันโดนเลยเนาะพิธาเนาะ
แม่นอยู่อาย
เจ้าคือส่งขาวส่งผู้ดีเฮ็ดจูนพูนอยู่แถวพิธา
จะข่าวอยู่ใส่ดอกอายก็อย่าย่องแต่แต่พี่ท่าหลายพี่ท่าก็อยากอายเป็นอยู่ได้อาย
โอ้ยสิมาอายหยังเนาะคนหัวจักกันเนาะพิธา
ก็อยากอายละเนาะ
คิดพอสมัยตะกี้เนาะพิธาเอาเล่นน้ำกันนั่นแหม
แม่นอยู่อาย
อืมไอ้ปั่นจักรยานให้พิธาขี่จะพิธาจำได้บ่
มาไหมเฮา
ชื่อได้ละเน
อันนี้เฮ็ดแล้ว
บอก
าะ
บ่ล่ะจังมานํไป
คิดฮอดสมัยนั้นเนาะคิดฮอด
แต่ว่าเดี๋ยวนี้อายเป็นจังใด
สร้างเงี้ย
เมื่อยบ่เหตุการณ์เหตุงานนะ
ผู้ใดมา
บ่เรื่องเมื่อยมันก็เมื่อยพิธามันสิเฮ็ดจังไดได้อดเอาเท่านั้นตัวเจ้าได้สำบายดี
เออ มาบ่ไผมา ไอ้ท่านว่า
ตกใจบ่ละโลดมันยังเดี๋ยวนี้
เอา น้องๆเหตุการณ์เหตุงานถามเบิ่แล้วนี่คือบ่ไปจักเธอเฮ็ดหยังอยู่
แม่น โอ้ยน้องคุยกับน้องซ่าอยู่บ่ได้พ้อกันดนซะได้เดี๋ยวนี้
น้องชายทั้งไหน
เอ้ากะบักพิธาแหมจำได้บ่บักพิธาลูกแม่บุญเพ่งนั่นแหม
สวัสดีครับอ้าย
ที่เล่นน้ำเฮาแต่น้อยๆนั่นติ
สวัสดีครับอ้าย
ป้าดพี่ท่าอีหลีติละ
อืม
แม่นครับอ้าย
โอ้จำบ่ได้เลย
โอ้เบิ่งทำไมเฮา
ขาว
พี่ดำกับผู้ใดผู้ดีให้
ใช่ดี
โอ้ยแม่น
ผู้ดีผู้ดี ผู้ดีผิวขาวจูนพูนอยู่
ผิวขาวจุ้ยพูน
โอ้ยเออแต่ได้กลับมาแล้วไอ้มีแนวสิถามตะละ
ถามอย่างนอกบัด
ถามยังอ้าย
ตัวเป็นกระเทยบ่
วะ
อ้าว ก็มาจังสั่น
เอา
กระเทยจังไหนเดี๋ยวนี้ ข่อยใส่สุดเพชรเหลี่ยมหยาบหยาบจังไหนจังว่ามาข่อยคือกระเทย
เออก็เบิ่งนั่นเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เอาบ่เห็นกันโดนเนาะสงสัย
โอ้ย แมนบ่แปลกดอกเขาสิถามน่ะ
เป็นหยัง
มีแต่กระเทยออกมาว่างั้น
ลาบลาบอยู่
เจ้าได้เป็นกระเทยอยู่บ่
บ่
อย่าว่าจะเป็นกระเทยกามปูเด้อ
เออว่าจังไหนล่ะล่ะเขาตั้งขบวนแล้วแล้วบ่
ไอ้ท่านว่าทางพุ่นน่ะเพิ่นตั้งขบวนแล้วแล้วถ้าอ้ายไปเปิดการเปิดงานอยู่นี่
แสดงว่าตั้งขบวนท่าเรียบร้อยแล้วท่าให้ไปเปิดการเปิดงาน
แม่นแล้วครับอ้าย
ขบวนนั่งล่ำนั่งฟ้อนกันแล้วแล้วเป็นบ่เออเออไปไปไปสนามเฮา
แม่นแล้วครับ
ไปสิ
ไป
ไปอ้ายฝนกระเศร้าละละ
สู่เขาเด้อโอริโอ
มองแล้วอ่อนซ้อนแม่คนตางอนอายหลงเสน่ห์รำฟอนขบวนงามดีเสียงเซิงเฮ ได้กลอนพญา งานบังไฟล้านบุญสมภารให้อายได้มา ตุ่มเปิดเปิงเสียงกลองตีทาสมแล้วละวา ผู้สาวบ้านเพิ่น บุญบังไฟลานบุญบังไฟลานเจอหวานใจ ไอ้หนุ่มบ้านไกลพ่อสาวแก้มอ่องตองตุ่มฟ้าตังเทิงตุ่มฟ้าตังเทิงเปิ่นทานกองสลับทำนองเมืองนองละฟอนแอนสลับทำนองเมืองนองละฟอนแอนอยากยับตวนมอนอยากยับตวนมอนมาซ้อนมีผู้แก้มปีนี้อยากได้น้องเป็นแฟนค่าดอกอีน้องค่าดอกอีน้องเอาจากแสนให้อายบุญแก่นได้แฟนเป็นเจ้าเด้อให้อายบุญแก่นได้แฟนเป็นเจ้าเด้อ ขอเสียงคนมากวนได้แล้ว แล้ววันนี้ กันฟังเสียงเถิงเมืองตุงดังหวนดังหวนขนองมวนนาขนองมวนนาขนองมวนนาทางอายหอนหลังฟังเสียงแค้นเป่าไล่สารพัดดังลอนตอยขต่อยแล่นแต้นขต่อยแล่นแต้นขต่อยแล่นแต้นกันละละลอนตอยลอนตอยอย่างไว้ต่อยอีนาง โอฮะโอละนะโมถึงแขน ขอถวยแขนย่อมือสุดสอ มวนออกลอกขาสาวนางลำ แก้มงามทำละสูงยาวอาดลา ยามสิฟ้าใส่แหนมยามโป ปากกะโตโอนโตโอนโต เลี้ยวเบื้องบนแห่งตดย้อนย้อน ตาก้อนหักอายบ่นอ เสียงไอออนก่อนใจหานางบอกที่สู่ฟังไอายได้บอกคนดี มาพอแล้วอาหอดบ่อยากนี้ ที่เอ่ยว่าจีเกี่ยวสาวคน งาม โอฮะโอโอฮะโอไหลโอแล้วนางใจพญาเป็นก่อนกาบเถิงอยากมาเนิงนอนเพื่อกกหังอยากมานั่งนอนเพื่อกกว่าได้บ่นาละที่ได้บ่ดีโอ้ยผู้เพศสาวบังไฟลานเห็นเมืองบ้านหัวใจตกหลุมสาวสวนนภูมิทินเมืองเกินลอยไอ้อยากต่อยไม่นั่งคนไข้หัวใจของชายหล่นบุญบังไฟลาน น้องเอ๋ยจะผู้ดอกเกตแก้วผู้ดอกเกตแก้วการกองน้ำมูลอายากหลายอยากดอมดมอยากขอเชยชมละพนางคนนี้หัวใจละมาลงเสน่ห์หัวใจละมาลงเสน่ห์อยากให้ฮักพี่ด้วยการจากลา คิดเห็นหน้าทางไอ้ายแน่นาบัดยามป่าห้องเท้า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 เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ คิดถึงข้าวสองเฮาหักบ่ตะวันมือเปลี่ยนแปลงแก้มแป้งแตงขอหอมจองใบฝากหัวใจบุญบังไฟลานถิ่นสุวรรณภูมิบ้านน้องไอ้สีป้องบันฟ้าห้องตุ้ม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 ตะละนอตุ้มตุ้มมาบุญสีภูมิคือปีนี้ ขึ้นมาเมืองสีภูมิคือปีนี้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ